สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคมนะคะสองห้าหกเจ็ดนี้ของชาวราศีกุมนะหรือว่าชาวลัคนากุมก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นขอดูเรื่องเด่นๆของคุณหรือพลังงานของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้หน่อยนะคะ อ้าวต้นเดือนมาก็มีข่าวดีเลยนะคะคุณจะมีเรื่องให้ดีต่อใจมีเรื่องให้ดีอกดีใจเรื่องของการประสบความสำเร็จด้านการงานการเรียนการแข่งขันการสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแถมเป็นความดีใจชนิดที่คุณเรียกว่าคุณสามารถเผื่อแผ่ความดีความเอ่อตรงนี้นะคะความสำเร็จตรงนี้ไปถึงคนอื่นๆได้ด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะของความสำเร็จที่มาจากทีมเวิร์กนะคะเช่นมีคนอื่นช่วยเหลือคุณมากหรือว่าคุณสอบเป็นทีมทำงานเป็นทีม brief งานเป็นทีมอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะคุณจะได้ชัยชนะเข้ามานะคะแล้วก็อารมณ์ดีมีความสุขนะคะได้เจอเจอเพื่อนเก่านะคะหรือบางคนอาจจะเป็นแฟนเก่าแฟนสมัยเด็กแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ก็อาจจะแค่ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น ช่วงปลายปลายเดือนนะคะช่วงปลายปลายเดือนใกล้ๆปีใหม่คุณอาจจะไม่ได้มีทริปเที่ยวอะไรมากแต่จะเป็นลักษณะของทริปที่คุณจะอาจจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดนะคะหรือว่ามีการแบบอาจองนะคะหรือว่ามีการ เหมือนแบบไปบวชถือศีลแปดหาความสงบนะคะให้ตัวเองแบบไกลๆนะคะในชนบทอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะช่วงปลายปลายเดือนจะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะคะ โอเคมาต่อกันด้วยเรื่องของการงานกันเลยนะคะการงานชาวราศีกุมจะเป็นยังไงคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ Ten of Cups นะคะ Five of Pentacles นะคะแล้วก็ King of Cups นะคะการงานการงานนะคะช่วงต้นเดือนต้นเดือนโอเคเลยนะคะมีเรื่องให้ดีใจมีเรื่องของแบบทีมงานที่เข้าหากันได้นะคะเรื่องของการประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะใครทำงานกงสีเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความขัดแย้งให้แบบระแคะระคายใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงกลางๆเดือนเนี่ยนะคะให้ระวังนิดนึงว่าอาจคุณอาจจะต้องต้องเป็นช่วยเหลืองานเขานะคะหรือว่าเป็นลักษณะของงานฟรี โอ ที ฟรีอะไรสักอย่างหรือว่าทำงานชนิดที่ไม่ค่อยคุ้มค่าจ้างไม่ค่อยคุ้มค่าแรงสักเท่าไหร่ระวังโดนชักดาบนะคะหรือว่าใครที่เป็นนักลงทุนนะคะเป็นเจ้าของกิจการช่วงกลางๆเดือนนะระหว่างวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบระวังเรื่องการลงทุนเอาไว้นิดนึงจะซื้อของจะสต็อกของอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะดูเทรนด์ตลาดที่ดีๆอย่าตามกระแสมากไม่งั้นเดี๋ยวจะของมันจะกองในสต็อกระบายไม่ได้จะกลายเป็นแบบขาดทุนนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ เรื่องของการงาน การงานจะมีที่ปรึกษา มีที่พึ่ง มีคนที่เข้ามาแนะนำเรื่องดีๆให้คุณได้ บางคนจะมีเรื่องของการได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้มีการโปรโมทนะคะ เกิดขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ไปสมัครงานที่ไหนไว้นะคะ ช่วงปลายเดือนอาจจะมีการแบบติดต่อมาขอสัมขอคุย ขอแบบพูดจาเรื่องรายละเอียดอะไรต่อกันนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงคะ การเงินคุณนะคะ The Hermit นะ แล้วก็ Three of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้ไม่ค่อยสมใจอยากสักเท่าไหร่นะคะ ต้นเดือนถึงประมาณถึงวันที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ การงาน เอ้ย การเงินจะนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยโฟลว์ไม่ค่อยไหลนะคะ ลูกคงลูกค้าอยู่ๆก็หาย อยู่ๆก็เงียบนะคะ บางคนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่ามีปากเสียงเรื่องผลประโยชน์นะคะ กับคนใกล้ชิดใกล้ตัวด้วยนะคะ บางคนทะเลาะกันชนิดถึงที่เรียกว่า เออเรียกว่าไม่เผาผีกันอีกเลยอ่ะ ไม่เห็นไม่หันมามองหน้ากันอีกเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามทีนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ จะมีเรื่องของการทำบุญนะคะ กับพระนะคะ หรือว่ากับวัดที่ค่อนข้างอยู่ไกล ค่อนข้างแบบอยู่ในชนบทนะคะ ซึ่ง ซึ่งทำดีไหมดีนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปการเงินเริ่มกระเตื้องขึ้นละนะคะ บริหารจัดการความเสี่ยง บริหารจัดการรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายทั้งเรื่องของเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของภายในกิจการในปีหน้านะคะ จัดสรรเงินทองต่างๆสำหรับรายจ่ายในบ้านรายจ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบได้ดีนะคะบางคนจะมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงตั้งแต่หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะ อาจจะได้โบนัสได้แบบเงินรางวัลอะไรต่างๆเข้ามาในช่วงนี้เพิ่มนะคะ ขอดูเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะ ชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพร่างกายคุณได้ไพ่ The Devil นะคะ กับไพ่ The Hangman สุขภาพไม่ค่อยโอเคนัก ระวังพวกโรคติดเชื้ออะไรต่างๆนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับสุขภาวะทางเพศนะคะ อาจจะอยู่ๆก็เออแฟนเราเป็นอะไรแล้วเราติดกับเขามานะคะ หรือว่าช่วงนี้ชุดชั้นในเราเสื้อผ้าเราไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่อาจจะมีอาการคันนะคะ หรือว่าเป็นผื่นแสบร้อนอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของโรคติดต่อที่เราจะติดจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวด้วยนะคะ ประมาณนี้ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีกุมภ์เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Queen of Queen of Pentacles นะคะ Four of Cups นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ เดือนนี้อยู่แบบโสดๆไปก็แฮปปี้ดีนะคะ ถามว่ามันจะมีคนเข้ามาจีบไหมมีเหมือนกันแหละ แต่ว่าดูท่าทางจะเป็นคนที่มี choice มีตัวเลือกเยอะนะคะ ไพ่ตัวเลือกขึ้นมาตั้งสองใบแน่นะคะ เหมือนดวงเหมือนเหมือนเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีออร่าความรวยยังไงก็ไม่รู้นะคะ คนเข้ามาเขาก็มองว่าคุณดูไฮโซคุณดูดีนะคะ แต่ถามว่ามาแล้วจะเลือกไหม หรือมาแล้วจะแบบจีบคุณคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่อะเขาจีบไปทั่วนะคะ ถ้าคุณไม่ติดอะไรคุณอยากจะมีเพื่อนคุยเพื่อนเดทอะไรบ้างนะคะ ก็ได้นะคะ เพราะว่าดูท่าทางกับคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย คุณก็น่าจะคุยกับเขาได้ถูกคอด้วยเหมือนกันนะคะ แต่อย่าเพิ่งหวังว่าเราจะได้เป็นที่หนึ่งของเขานะ ตอนนี้เขามีตัวเลือกเยอะนะคะ ต่อกันสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ เดือนนี้คุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่เดือนนี้นะคะ เขาดูเหมือนงองแงงงอแงกับคุณชอบกลแฮะ อยู่ๆก็เหมือนทำตัวเป็นเด็กอะ <laughs> พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ คุณเองคุณกลับรู้สึกรำคาญเขานะคะรำคาญเขานิดนึง รำคาญอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของความอ่อนไหวไปเรื่อย ความคุยไปเรื่อยของเขาด้วยนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะมีการเหมือนแบบขอยื่นคำขาดอะไรบางอย่าง หรือว่าขอความชัดเจนกับเขานี่แหละนะคะ ว่าเออเขาจะเอายังไงจะไปต่อไหมจะเราจะคุยกันในฐานะนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ คุณน่าจะมีการขอความชัดเจนจากเขาแหละ แต่ถามว่าคุณจะได้ความชัดเจนจากเขาไหม มันอาจจะเป็นคำตอบชนิดที่เรียกว่าเหมือนแบบดูๆไปก่อนนะ เรายังไม่รีบ ทำไมเธอรีบเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะเลยทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะคุณก็อยากจะหยุดแล้วเหมือนกันอ่ะ เพราะคุณท้อละนะคะ มันเหนื่อยละนะคะ กับการคุยกับคนคนนี้คุยมาตั้งนานไม่มีสถานะสักทีแบบนี้นะคะ โอเค มาต่อกันสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ คนที่มีแฟน The Fool นะคะ Temperance นะคะ King of Cups นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ อ่า ใครมีลูก มีบริวาร มีสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ก็จะยุ่งยุ่งเกี่ยวกับบริวารของเราเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวคุณจะมีการพยายามเข้าหาแฟนมากขึ้นนะคะ เอ่อ ในขณะที่ทางแฟนคุณเนี่ยนะ เขาก็จะนิ่งๆเฉยๆอะไรของเขาไป ถามว่าเขายัง ยังอยู่กับเราคุยกับเราอะไรต่างๆดีไหมก็ดีอะนะคะให้ระวังอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณทั้งคู่มีเรื่องทะเลาะกันหรือหงุดหงิดใส่กันนะคะเช่นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะเข้ามายุ่มย่ามในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะหรือว่าอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาสอดส่องและเข้ามามามาเยอะกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยประมาณนี้กับอีกอย่างนึงก็คือไม่คุณก็เขานะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบอยู่ๆก็ทำตัวเป็นตำรวจช่างสืบอะนะคะสืบเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งตามจุกจิกจู้จี้ไอ้นั่นทำไอ้นั่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะทำไมทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะคะจนความสัมพันธ์มันเกิดความตึงเครียดขึ้นมาได้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะความรักชาวกุมนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากนะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ